อันยอง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะซีก็จะมาเล่าประสบการณ์สอบสัมภาษณ์ให้ทุกคนฟังนั่นเองนะคะ โอเคก็บอกกันว่าซีเนี่ยติดที่คณะอักษรศาสตร์สาขาวิชาสารสนเทศศาสตร์และบรรณารักษศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือติดสัมภาษณ์แล้วก็ติดตัวจริงเรียบร้อยแล้วค่ะเย้ดีใจมากคือแบบมันก็เป็นมหาลัยที่เราแบบว่าอยากเข้าตั้งแต่แรกเลยไงแล้วพอติดแล้วมันก็รู้สึกแบบ happy มากๆค่ะทุกคนโอเค แต่ว่าก่อนที่จะเล่าก็คือขอบ่นก่อนนะคะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรอบโควต้าก็คือซียื่นไปสองที่ที่แรกเลยก็คือจะเป็นอักษรศิลปากรค่ะทุกคนที่ที่สองเลยก็คือจะเป็นศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะคะเกษตรกำแพงแสนใจจริงแล้วว่าซีกะจะยื่นแค่ศิลปากรที่เดียวแล้วก็คิดว่าสมมติถ้ารอบนี้ไม่ติดจริงๆจะไปสู้ต่อรอบสามแต่คือคิดไปคิดมาทุกคนรอบสามคนก็จะยื่นกันเยอะคู่แข่งเราก็น่าจะเยอะเราจะติดไหมอย่างเงี้ยคือมันก็เครียดอะทุกคนก็เลยแบบโอเคงั้นยื่นเกษตรไปด้วยละกันยื่นกันหลุดนะคะแล้วคือเพื่อนก็บอกว่าเออยื่นไปก่อนดีกว่าเพราะเราแบบเราก็ไม่รู้ไงอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนเนอะเราจะติดหรือไม่ติดอย่างเงี้ยก็คือยื่นไปกันหลุดสุดท้ายทุกคนใครจะไปรู้ว่ายื่นกันหลุดมันหลุดจริงๆคือแบบประกาศผลที่ยี่สิบสามใช่ไหมคะซีกดเข้าหน้าเว็บเลยเห็นเขาบอกว่าประกาศสิบโมงแบบเก้าโมงห้าเก้านี่ซีรอนะทุกคนพอแบบสิบโมงปุ๊บพอกด
ไม่มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์คือ
ทุกคนคือแค่เกษตรนะมันก็คือแบบรู้สึก fail มากๆเลยทั้งที่แบบว่า ตัวจริงอะตัวจริงก็คือศิลปากรเออของจริงคือศิลปากรแล้วคือแบบซีก็คือแบบบอกกับพ่อกับแม่ว่าเนี่ยขนาดเกษตรไม่ติดยังขนาดเนี้ยถ้าศิลปากรก็คือถ้าไม่ติดนี่คือร้องไห้แน่ๆทุกคนเพราะว่า เออแบบแล้วเราก็คิดว่าแบบเออเนี่ยแค่เกษตรยังไม่ติดเลยอะศิลปากรเราจะติดไหมอะไรประมาณนี้แล้วก็เหมือนเพื่อนซีบอกว่าเขาสามารถดูคะแนน A level ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วซีก็แบบเอาละเพราะว่าคะแนน A level ของซีมันก็แบบมันก็ไม่ได้ดีอะทุกคนรู้สึกว่ามันยังแบบมันยังไม่พอใจสำหรับตัวซีสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้อยากจะเข้าไปเก็บคะแนนสังคมนะคะแต่ว่าโดนสังคมเก็บเรียบเลยค่ะทุกคนแทบจะทุกวิชาที่สอบเออแต่ว่าซีอะเพิ่งนึกได้ทุกคนก็คือแบบพยายามปลอบใจตัวเองไงแล้วก็แบบลุ้นวันที่ยี่สิบสี่แทนปากรว่าแบบจะติดไหมแล้วก็ แบบ นึกได้ว่าซีเนี่ยไม่ได้สอบคณิตหนึ่งนะคะทุกคนเพราะว่าศิลปศาสตร์เนี่ยใช้คณิตหนึ่งด้วยเพื่อนซีบอกมาแต่ว่าซีไม่ได้สอบคณิตหนึ่งไงเพราะจริงๆอ่ะไม่ได้แบบไม่ได้คิดว่าจะยื่นคือซีสอบ A level ไปแล้วคือยื่นหลังจากที่สอบ A level ทุกคนตอนจริงตอนแรกก็คือไม่ได้กะว่าจะยื่นไงแต่ทีนี้ก็คือมายื่นกันหลุดแต่คือไม่ได้ดูว่าเขาว่าใช้คะแนนอะไรบ้างเพราะว่าซีอ่ะดูแค่คณะอักษรแค่ศิลปากรนะคะคือเขาใช้แค่ไทยสังคมอังกฤษซีก็เลยบอกว่าเลือกสอบแค่สามวิชานี้แต่จริงๆซีสอบหกวิชาทุกคนก็คือจะเป็นวิทย์ด้วยแล้วก็คณิตสองแล้วก็ภาษาเกาหลีนะคะก็คือสอบไว้เฉยๆแต่คณิตหนึ่งอ่ะคือไม่ได้สอบไงเพราะว่าเราดูแค่อักษรแล้วเราไม่รู้ว่าศิลปศาสตร์ใช้อันนี้ด้วยเหมือนกันซีก็เลยคิดว่าหรือว่าที่เราไม่ติดอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้สอบศิลปศาสตร์ก็ได้ก็คือแบบพยายามคิดในแง่ดีแล้วก็พอวันที่ยี่สิบสี่ประกาศผลตอนห้าโมงเย็นนี่คือเตรียมใจตั้งแต่เช้าทุกคนพอประกาศผลตอนห้าโมงเย็นสรุปก็คือมีชื่อสัมภาษณ์คือดีใจมากก็เหมือนเป็นแบบว่านั่นแหละทุกคนเหมือนเราแบบ พูดไงอ่ะมันแบบว่าเหมือนเราทำสำเร็จแล้วขั้นหนึ่งอ่ะการที่แบบว่าเรามีชื่อสัมภาษณ์แล้วสุดท้ายคือเราแบบเราติดสัมภาษณ์แล้วติดตัวจริงแล้วคือมันแบบมัน happy มากๆโอเคแล้วก็หมดเสร็จแล้วเข้าสู่ช่วงอ่าสัมภาษณ์ต่อเลยนะคะทุกคน
คือว่าซีเนี่ยสัมภาษณ์ที่วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมนะคะ เพราะว่าอักษรก็คืออยู่ที่ที่นั่นเนอะ คืออาจารย์น่ารักมากทุกคนเขาแบบ คือเขาไม่ได้เป็นเหมือนที่ซีแบบคิดไว้เลย ตอนแรกซีคิดว่าอาจารย์ต้องดุแน่ๆเลยคำถามที่อาจารย์ถามเนี่ยต้องแบบว่า เกี่ยวกับความรู้รอบตัวแน่ๆ แล้วก็อาจารย์ต้องถามแน่ๆเลยว่าถ้าไม่ติดจะทำยังไงทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่แน่ๆเลยซีก็แบบว่า แบบพยายามเตรียมคำตอบไปทุกคนว่าถ้าเกิดเราเจอคำถามประมาณนี้เราจะ ตอบแบบไหนดีอะไรประมาณนี้แล้วก็เหมือนกับ เอ่อตอนที่ซีสอบเข้าม สี่อ่ะซีจำได้ว่าครูเขาสัมภาษณ์แบบ ค่อนข้างจริงจังพอสมควรทุกคนเขาถามเกี่ยวกับเรื่องแบบข่าวสารบ้านเมืองแล้วก็เกี่ยวกับความรู้รอบตัวของเราเงี้ยเรารู้สึกว่ามันทำให้เราเกร็งมากๆตอนสัมภาษณ์ตอนนั้นนะคะแต่ว่าพอตัดมาตอนมหาวิทยาลัยคือมันชิลมากๆทุกคนอาจารย์น่ารักมากอาจารย์สาขาซีอะค่ะก็คือแบบว่าอาจารย์ผู้หญิงกับอาจารย์ผู้ชายซีไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะคะทุกคนก็น่ารักมากอาจารย์ก็ถามประมาณว่าแบบ ทำไมถึงอยากเอ่อทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่เลือกเรียนสาขานี้แล้วก็พอรู้อะไรเกี่ยวกับหลักสูตรนี้ไหมอะไรประมาณนี้ไหมอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเขาก็จะถามแบบประมาณนี้แล้วก็เหมือนเขาก็จะแบบทิ้งช่วงให้เราถามเขาว่าเออ เราแบบสงสัยอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถถามเขาได้นะคะซึ่งซีก็ปาไปสองคำถามเองเพราะว่าคิดไม่ออกซีก็ถามแค่ว่าเรียนหนักไหมแล้วก็แบบเออ เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างประมาณนี้นะคะซึ่งเขาก็จะบอกบอกบอกแนะนำมาคือน่ารักมากๆทุกคนคือตอนแรกซีก็คิดว่าเขาจะแบบโหดๆหรือเปล่าเพราะแบบระดับอาจารย์แล้วอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็คืออาจารย์น่ารักแล้วก็แบบเป็นกันเองมากๆทุกคนมันก็เลยทำให้แบบว่าไม่เกรงนะคะเวลาสอบสัมภาษณ์เออซีก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดเนอะบางทีเราก็คิดไปก่อนโดยที่แบบว่า นั่นแหละทุกคนคือเครียดไว้ก่อนแล้วไงตอนโดยที่ยังไม่รู้ว่าอาจารย์จะเป็นยังไงแต่พอไปเจอของจริงคืออาจารย์น่ารักมากๆก็แบบอยากเข้าไปดูหน้างานจริงๆว่าจริงๆแล้วอาจารย์คือน่ารักเพราะว่าซีไม่รู้ว่าที่อื่นน่ะอาจารย์จะแบบว่าใจดีหรือว่าจะดุอะไรแบบนี้ไหมแต่ซีรู้สึกว่า เออเราแบบเรายิ้มสู้ไว้ก่อนดีกว่าทุกคนว่าของซีอะอาจารย์แบบดุไม่ดุไม่รู้ว่าตอนแรกคือเรายังเรายังไม่รู้ไงว่าเขาจะดุไหมจะแบบจะจริงจังไหมอย่างเงี้ยคือเรายิ้มไว้ก่อนก็คือยิ้มจนเหงือกแห้งทุกคนก็ยิ้มให้อาจารย์ไว้ก่อนนะคะอย่างนี้แหละโอเคก็จะมีแบบประมาณนี้เลยนะคะที่อาจารย์แบบสัมภาษณ์ซีมาก็ซีหวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆรุ่นต่อไปเด็กหกแปดหรือว่าเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่จะต้องรอสอบสัมภาษณ์รอบต่อไปนะคะก็คือหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สักนิดเถอะนั่นแหละโอเคสำหรับใครที่แบบว่า ได้มหาวิทยาลัยแล้วก็แบบว่าดีใจด้วยนะคะทุกคนแบบยินดีด้วยนะคะ congratulations เราแบบว่าเราเป็นเด็กหกเจ็ดที่ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันทั้งสนามสอบทั้งนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะไหนจะระบบของทพออีกที่ค่อนข้างที่จะ นั่นแหละโอเคขอไม่พูดดีกว่าแล้วก็ใครที่แบบว่าลองยังรอประกาศผลรอบสามวันที่ยี่สิบนี้นะคะซีก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ย ติดอันดับหนึ่งทุกคนเลยนะคะที่อันดับที่แบบทุกคนแบบ อยากเข้าเลยแล้วก็ขอให้ติดอันดับหนึ่งขอให้ติดมหาวิทยาลัยที่ทุกคนแบบอยากเข้าขอให้ติดคณะที่อยากเข้าอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแบบ สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากได้แนวทางการสอบสัมภาษณ์หรือว่าทักมาคุยอะไรประมาณนี้ก็ทักมาได้ที่ ไอ จี นี้เลยนะคะทุกคนทักมาคุยกันได้นะคะซิมไม่กัดนะคะทุกคนมาแบบเออมาคุยกันได้โอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายแล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยแต่ว่าคือซีอะรู้ตัวว่าซีหายไปนานมากทุกคนก็ต้องแบบขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ขอโทษโอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสามารถทักมาคุยได้นะคะ